สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับพวกเรานะครับผม Family หรรษานะครับ วันนี้มีเมนูสุดแซ่บสุดแซ่บอีหลีขออนุญาตบอกอีสานนะครับเด้อครับนี่สิคือ ครับนี่ครับมีหนึ่งปลาครับนี่หนึ่งปลาดุกหนึ่งปลาคอปลาดุกนาปลาคอน้านะครับใส่มาเมื่อคืนเลยครับแต่ว่าอันตอนไปใส่บริทายเบิ้งครับว่าฝนมันตกครับก็เลยอันเฮ็ดเมนูจัดเมนูแล้วครับนี่แหละครับ
ค่ะ
แม่บ้าน ภรรยาสุดสวยนี่แหละครับทำแล้วก็มีครับนี่หนึ่งผักครับมีผัก บักเขือผัก ผักกาดดอกผักกาดนะครับผมแล้วก็เพื่อนเนี่ยก็ หมักม่วงเหี่ยวอะครับเนี่ย
หมักฮงเหี่ยว
ครับผม แล้วก็มีแจ่วครับผมแจ่วนี่ครับถ้วยเป็นไงเลยครับเด้อแล้วก็นี่
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้อันนี้พี่สไปเฮ็ดมาฝากนะครับเด้อแซ่บครับสุดยอด มาครับลงมือกันเลยครับผม มีข้าวเหนียวด้วยนะครับ ด้วยแจกข้าวเหนียวครับคนละปั้นนะครับ เอาลูก อยากตักปลาให้ลูกด้วย ให้ลูกเลยให้ลูกเลย ให้ลูกเลยพี่กินเอง นี่ตัดออกนะ จุดอย่างเงี้ยตัดออก
อืม
ปลาดุกหน้า สุดยอดเลยนะเนี่ย
อืม
ครับมาลูก
ปลามันสดเนาะ ปลามันสด
เหลือพริก แกงใหม่ครับ
แซ่บบ่ใบเฟิร์น
แซ่บจ้า
หอมมวนแท้เนาะ
คือครับยังไงครับแก้วน้ำแซ่บ มันน่ะ เผ็ดของซ้ำสำแซ่บอยู่ดอก ปลาธรรมชาติมันหวานนะเนื้อเนาะสดใหม่ๆเลย หิวข้าวแห้งครับถ้ากินข้าวเช้าอยู่ครับ เหม็นแจ่วครับคำยังไงรส อืม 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 อะไรล่ะ
เป็นยังไงไว้
คุยครับ เดี๋ยวแซ่บ สุดเท่านั้นเนาะ
ยัมมี่
มีหยังมีหยัง
ยัมมี่
อืม อืม เอาผักไว้จ้ะ เนาะ พอสดๆหวาน แซ่บ
หมานคักบ่เมื่อคืน ได้ปลาหมานน่ะ
มันแล้วเนาะ เป็นไรครับ ข้าวเหนียวติดมือครับ สงสัยฝนจะตกหนักอยู่มื้อนี้
มันฮ้อนเอา
ฮ้อนเอา ใช่ลูก ครับบ้าง แซ่บเนาะ กินจั่งใดก็แซ่บ
เป็นหยังพูดง่ายๆ ไปอิ่มแล้วบ่
ซดแกงหน่อไม้กันครับ แกงหน่อไม้ก็แซ่บ ที่จะไปประเทศมาฝาก
เอาจากหลังบ้าน หน่อไม้สวนหลังบ้าน ฤดูฝนบ่อึดเจ้าแนวกินเนาะ
ของป่ามีหมด เห็ดหน่อไม้ ปลา มีหมด เดี๋ยวมื้อหลังสิเอาบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนามาฝากพี่น้องนะครับ ตอนไปใส่เบ็ด เมื่อคืนนี่ฝนตกถ่ายบ่ได้อีหลีครับ เมื่อคืน เสียดายแฮง หมานอย่างคักเลย ข้าวปั้นที่สองครับ แซ่บหลาย ทั้งแซ่บทั้งหิว
ปลา
ลูกก็แซ่บพ่อลูก เก่งลูก
หิวหิวหรืออร่อย
อร่อยระวังก้างเลยนะลูกเด้อ อันนี้ปลาดุกนะ ต้องไปยำไปที่ดินตุ่มตามตุ่มตามเนาะ
ดีนะคะว่าหลุดตัวหนึ่ง
อืม รุดไปตัวหนึ่ง แล้วตัวน้อยก็นี่ดอก
เอาไปทั้ง
บรรยากาศก็อาจจะมีเสียงแต่รถเสียงรถแล่นในเด้อครับเด้อ อยู่ใกล้ถนนใหญ่ครับผม
ตกใจ
อิ่มไป ข่อยสิอิ่มแล้วได้ข่อย
ที่ไรนะ แกงน้ำมันกับแซ่บเพราะแกงน้ำมัน จบคำยังไงครับ อืม อืม ยอดครับ ที่บ้านห้างกินหยังก็แซ่บครับ จ้ำแก้วซื้อก็แซ่บ
ของหาได้จากธรรมชาติ
Very good.
อืม
ก็ไข่บ่หรอก
กินแล้วกินแล้ว
นี่ครับคุยแจ่วคำใหญ่ๆเลย นะเนื้อปลา งามครับ
อิ่มแล้วเด้อ
พี่หลาน้อยอิ่มแล้ว
ปลาอิ่มแล้วลูก สุดยอดครับแซ่บแฮง โอเคมาสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเนาะ
พี่หลาน้อย
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ ผู้รับชมทุกคนนะครับเด้อยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยนะครับเด้อ แล้วมื้อนี้ก็ครอบครัว Family หรรษาก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ